น้องเคยมาออกที่นี่ค่ะ ก็เลยแนะนำมาว่ามีที่เอ่อวงเวียนใหญ่
ผ่อนรุ่นอะไรคะ
Wow.
เป็น ไอโฟน สิบสอง ค่ะ
เห็นเราจากทางช่องทางไหนมาคะ
เอ่อ Facebook ค่ะ ตอนแรกตัดสินใจหลาย ๆ ที่เหมือนกัน แต่น้องบอกว่าที่นี่ดีก็เลยลองมาที่นี่ดู เพราะว่าราคาดาวก็โอเคอยู่ค่ะ ไม่ได้แรงมาก
ทำไมถึงตัดสินใจมาใช้บริการกับเราคะ
ก็โอเคนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนกับเอ่อ statement มันง่ายอะค่ะพี่ใครทำใคร ๆ ก็มาทำได้ มั่นใจนะคะ เพราะว่าดูจากภายนอกแล้วเมื่อกี้ฟังเสียงแล้วลองใช้ดูแล้วก็โอเคอยู่ค่ะ มือสองก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะ
ขอสามคำให้กับ ufriend นิดนึงค่ะ
ดีง่ายอ่าสบายค่ะผ่อนสบาย
ชวนเพื่อนๆนิดนึงในการที่แบบว่าให้มาใช้บริการกับเราค่ะ
ยังไงนะคะ ลองมาที่ที่นี่ได้เลยนะคะ ufriend นะคะ ตัวนี้โอเคมาก ลองเข้ามาดูได้เลยค่ะ
เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ เพราะว่าผ่อนง่าย ไว ชัวร์สนใจมาลงทะเบียนกับเรา ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ